ครับก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มาดึกๆนะครับ วันนี้ก็ตี เที่ยงคืน ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีโปรแกรมมาแนะนำ เป็นชื่อว่าโปรแกรม YouTube Download gui นะครับ ไอตัวโปรแกรม YouTube Download gui นี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่จะใช้สำหรับ การ download YouTube นะครับ ไฟล์วิดีโอ อันนี้โปรแกรมนี้จะไม่ได้ใช้เฉพาะ YouTube อย่างเดียวนะครับ ก็จะมีหลายเว็บ ที่สามารถใช้ได้นะครับ ในการ download พวกไฟล์วิดีโอพวกนี้เก็บไว้ที่เครื่องเรานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยครับว่า โปรแกรมตัวนี้มีประสิทธิภาพอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ search ง่ายๆก็ได้นะครับ search ที่ Google ก็ได้ครับ Google ในตัวหลักเลยครับ เข้าไปที่ Google นะครับ นี้เน็ตผมจะวันนี้ช้านิดนึงครับ ก็ใจเย็นนะครับ ก็พิมพ์คำว่า YouTube นะครับ YouTube Download G ก็คือ download gui ก็คือย่อ ตัว จี แอล dlg นะครับ ก็จะเป็นตัวย่อนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่นี่นะครับ download dlg นะครับนี่นะครับ download dlg นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นตัวตัว ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวแรกนะครับตัวตัวที่เราเห็น แต่ว่าตัวแรกนี้ก็สามารถเข้าไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะให้ดูว่าประสิทธิภาพมีอะไรบ้างนะครับ ก็ใช้ตัว GIT Hub นะครับ นี่ครับ ก็ โปรแกรมนี้เนี่ยครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ copy ยู อาร์ แอล มาใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตในอีก ท้ายนะครับ ก็เนี่ยครับ ตัวนี้จะสามารถ install Linux Windows Mac นะครับ แต่ทีนี้ เราจะใช้กับ Windows นะครับ อันนี้ก็ให้ download ที่ตรงนี้นะครับ คลิก download ได้เลยครับ จึบไป รอแป๊บนึงครับ นี่ นี่ครับ ก็จะใช้โปรแกรม โปรแกรม download Manager นะครับ ในการใช้งานนะครับ เริ่ม download นะครับ เมื่อกี้ ไอดีของผมเนี่ยเป็นเป็นตัวทดลองใช้อยู่ครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สามสิบวิสี่สิบวินะครับ โปรแกรมนี้จะมีขนาดแค่ ยี่สิบสี่จุดสองห้า นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสามจุดแปด นะครับ ก็เป็นตัวเวอร์ชันที่พัฒนามาจาก ตัว YouTube ดาว download นะครับ ก็คือ YouTube ดี แอล นะครับ ซึ่งเป็น ของ Linux ซึ่งตัวนั้นจะเป็น Command Line นะครับ ส่วน Linux นี่ผมก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ ก็ใครอยากติดตามก็เข้าไปที่เว็บบล็อกผมได้นะครับ จะเป็น แนะนำการติดตั้งพวกโปรแกรมใน Linux นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมนี้นะครับจะเป็น Open Source เป็น แพลตฟอร์ม Open Source นะครับ สามารถ download ไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ สำหรับโปรแกรมนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับลิขสิทธิ์ ใน YouTube ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ download เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอ download เสร็จเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ ตำแหน่งที่เราเก็บไว้นะครับ อันนี้ผมเก็บไว้ที่ download แล้วก็ ของพีทนะครับ เนี่ยครับ โปรแกรมจะได้ไฟล์ที่ว่า download dl gui ศูนย์จุดสามจุดแปด ขีด win ขีด setup zip นะครับ เราก็แตก zip เลยครับ แตก zip ผมคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น extract to YouTube dlg gui สามจุด ศูนย์จุดสามจุดแปด windows ขีด setup นะครับ แล้วก็จะได้มาได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ โฟลเดอร์ตัวนี้ครับ YouTube download นะครับ คลิกเข้าไปครับ เนี่ยเห็นว่าไฟล์มีไฟล์ setup มาครับเนี่ย ให้ดับเบิลคลิกไปเลยครับ คลิกปั๊บ อันนี้เลือกภาษาครับนะก็ภาษาก็มีให้เลือกมาแค่นี้นะครับ ก็คงจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ นี้ ก็เป็นหน้าต่างต้อนรับครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก next อย่างเดียวครับ อันนี้ next ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น ช่อง โปร่งแสงไว้นะครับ เห็นว่าก็คือไม่เราไม่สามารถคลิกได้นะครับ ให้คลิกอันนี้คลิก accept ครับ แล้วก็มาคลิก next ครับ อันนี้ตำแหน่งที่จะตั้งโปรแกรมนะครับ ก็ใครชอบตรงไหนก็ติดเลือกไปติดตั้งตรงนั้นนะครับ อันนี้ผมใช้ค่า default นะครับ กด next ครับ อันนี้ชื่อที่จะแสดงที่ ตัว start menu นะครับ เดี๋ยวผมไม่เปลี่ยนชื่อครับ กด next นะครับ อันนี้ไอคอนเผื่อใครต้องการที่จะให้มันโชว์ที่หน้า desktop นะครับ ก็ ติ๊ก แล้วก็กด next ครับ นี้กด install ครับ แป๊บนึงครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้ง ซึ่งระยะเวลาการติดตั้งก็ไม่นานเห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กด finish ครับ หน้าต่างของโปรแกรมจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ จะใช้งานยังไง ก่อนที่จะใช้งานผมแนะนำว่ามาดูที่ Option ก่อนนะครับ Option นี่ครับตำแหน่งตำแหน่งที่เก็บ เห็นไหมครับ อันนี้ user bio ก็คือมันจะเก็บที่ตำแหน่ง ไหนนะครับเนี่ย เราจะสามารถเลือก ตำแหน่งได้นะครับ โดยปกติเราจะเก็บไว้ที่ ตำแหน่งนี้นะครับ user นะครับ ปกติจะเก็บที่ตำแหน่งนี้ครับ นะครับ จะเก็บไว้ที่นี่นะครับ เราจะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ครับ เก็บไว้ที่ วิดีโอแล้วกัน แล้วก็ select เราสร้างไฟล์วิดีโอ โฟลเดอร์ของเรามาเองดีกว่าครับ dlg แล้วนะครับตั้งชื่อว่า dlg dlg ครับ select ครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ วิดีโอเลือกได้ครับ default เราจะเลือก format แบบไหน จะเป็น เอ็ม พี สี่ Full เอช ดี สาม ดี เลือกได้ครับผมเลือกเป็นค่า default Audio เลือกได้ครับ เปลี่ยนได้ ใครชอบแบบไหนก็ เลือกแบบนั้นนะครับ อ่าเนี่ยมีตั้งว่าจะให้เครื่อง shutdown ตอน download เสร็จหรือไม่ เนี่ย อันนี้ username password next lock ครับ enable lock ว่า comment command line อะไรก็แล้วแต่เราครับ ลองศึกษาดูครับผม ภาษานะครับเนี่ย เราเลือกภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปทำอะไร มาดูที่ general นะครับ อ่านะครับ เนี่ยถ้ากดที่ about ก็จะบอกเวอร์ชันนะครับ บอกเวอร์ชัน เนี่ย ศูนย์จุดสามจุดแปด นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม download กันเลยครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะสามารถที่จะ download ได้หลายไฟล์พร้อมกันนะครับ เราไปที่ YouTube นะครับ ผมลืมแนะนำไปว่า โปรแกรมนี้ มีอะไรเว็บที่อะไรที่ support บ้างครับเนี่ยเราเข้าไปดูตรงนี้เลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับเว็บที่ support มี วัน ที วี วัน อัพ ดอท คอม นะครับ ยี่สิบ มิล สองศูนย์ศูนย์ ดอท อาร์ โอ นะครับเยอะแยะนะครับเนี่ย เยอะแยะนะครับเนี่ยเป็นหลายร้อยเว็บครับที่สามารถ support ตรงนี้นะครับ เก้า เกมสปอร์ต เยอะแยะนะครับ ซี เอ็น เอ็น เลยมีหมดนะครับ ลองไปดูครับ เอ็ม เอส เอ็น นะครับ โปรแกรมเดียวเนี่ยโหลดได้หลายเว็บนะครับเพียงแต่เราต้อง copy link ไปใส่นะครับเราจะอ่าเราจะมาโชว์กันใน YouTube ด้วยกันครับ เอาคลิปไหนดีครับเอาอันนี้กันเพื่ออันนี้ผมกำลังก็กำลังศึกษาพวก อ่าเกี่ยวกับ พวกไม้พวกอะไรพวกนี้ครับก็เอาไม้แล้วกันครับเนี่ย นี่นะครับ มือจับประตูไม้ แบบมีกลไกนะครับ ก็ก๊อปตรงนี้ครับเนี่ย ยู อาร์ แอล ก๊อปตรงนี้นะครับก๊อปไปแล้วก็ มาใส่ที่ นี่ครับตำแหน่ง ยู อาร์ แอล เห็นไหมครับ เอาให้มันเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เหมือนกันตรงนี้กับตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดที่ตำแหน่ง ปุ่ม download ครับกดนะครับ รอแป๊บนึง มันก็จะเริ่มกำลัง download นะครับเริ่ม process แล้ว ที่ process นะครับ อ่าเห็นไหมครับเริ่ม download แล้วเนี่ยเขาจะเริ่ม download เห็นไหมครับ speed ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ โหลดไฟล์ที่สองนะครับเนี่ย ไฟล์สองก็ copy ยู อาร์ แอล มาใส่ครับ ใส่ตรงนี้ เราจะอัปเดตให้อัตโนมัตินะครับนะครับ อันนี้รอรอเห็นไหมครับเนี่ยมาแล้วครับเนี่ย เริ่ม download แล้วครับ อันนี้เน็ตผมช้านิดนึงครับก็รอรอแป๊บนึง เราจะให้เห็นว่าหลังจาก อัปเดตไปแล้วเนี่ย download ไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ไปไปเก็บ ตำแหน่งที่เราเก็บไว้หรือเปล่านะครับ หนึ่งนาทีนะครับเน็ตเน็ตวันนี้ช้ามากเลย แป๊บนึงนะครับ ลดลงเรื่อยๆ ดูกันชัดๆครับเนี่ย ไฟล์ที่กำลัง download กันอยู่นะ พอกำลัง download กันอยู่ เสร็จแล้วครับเห็นไหมครับอันที่สองวันที่สองนี้มันแค่ยี่สิบสาม สามเมก แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันเร็วกว่านี้ จะเขาจะแยกเสียง น่าจะแยกเสียง ดูขั้นตอนการ download เรียบร้อยครับเนี่ย download เรียบร้อย ไฟล์ที่หนึ่งก็ download ไปเลยครับ สามวิครับแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วแบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ผิดแล้ว นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้จะเป็นไฟล์ ดอท เอ็ม พี สี่ ลองเปิดดูครับ ไฟล์ เอ็ม พี สี่ ครับอันนี้ก็ค่า default ก็ตามที่เขากำหนดมาครับ default default ที่เขาละเอียดที่อะไร สี่ร้อยแปดสิบเนี่ยครับ คือเขาจะเอาคุณภาพสูงสุดนะครับมา มา download ไฟล์หนึ่งครับ ก็ สี่ร้อยแปดสิบเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่น้อยก็มากไม่มากก็น้อยนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับผม